นี้ค่ะสภาพอากาศเหมาะมากๆเลยนะคะแต่ว่าก็อย่าต้องเอ่ออย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะมิเช่นนั้นเดี๋ยวเสียงจะแหบเหมือนคุณรสรินนะคะเอาทานวิตามินซีกันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศหนาวกันแล้วนะคะแต่อย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะฝนที่มันลดลงเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาปลายสัปดาห์นี้นะคะตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมเอาวันนี้ก่อนนะคะนี่คือภาพถ่ายณช่วงเวลานี้ค่ะจะเห็นว่าประเทศไทยเมฆน้อยมากๆเลยนะคะลักษณะนี้แสดงว่าฝนในวันนี้น้อยเช่นเดียวกันนะคะส่วนลมหนาวยังคงพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากประเทศจีนนะคะปกคลุมไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะคะรวมถึงภาคอีสานตอนบนลักษณะนี้หนาวเหมือนเมื่อวานเลยค่ะเริ่มใช้คำว่าเริ่มนะเริ่มมีอากาศหนาวอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเนี่ยนะคะและรวมถึงตอนนี้ค่ะลมฝนประจำฤดูจากทะเลอันดามันเขามีกำลังค่อนข้างอ่อนนะคะทำให้ลมหนาวเนี่ยมันค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆขยับเรื่อยๆลงมาแบบนี้นะคะส่วนเรื่องของฝนนะคะอย่างที่ย้ำไปค่ะฝนเนี่ยจะกลับมาวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทีนี้ตรวจสอบฝนเอาณวันนี้นะคะตรวจสอบรายช่วงเวลาค่ะช่วงเช้าเห็นไหมคะฝนน้อยมากเลยค่ะลักษณะเป็นถีสีเทาเนี่ยนะคะแต่เขาก็มาเหมือนกันนะมาในช่วงบ่ายๆค่ะคุณผู้ชมเขาจะมาที่บริเวณภาคตะวันออกเห็นไหมมีปื้นๆสีเหลืองๆเนี่ยนะคะรวมถึงภาคใต้ภาคใต้เริ่มลงมาเลยค่ะตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างเลยนะคะนี่คือเรื่องของฝนณวันนี้นะคะแต่ว่าพื้นที่อื่นๆนะคะที่ไม่มีฝนจะรู้สึกอากาศร้อนๆชื้นๆอยู่เล็กน้อยส่วนคลื่นค่ะฝั่งอ่าวไทยไม่น่าเป็นห่วงเลยแต่ฝั่งอันดามันจุดไหนที่มีฝนตกก็คลื่นสูงไม่เกินประมาณสองเมตรนี่แหละนี่แหละนะคะใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้ก็ยังโอเคพอไปเที่ยวได้นะคะทะเลต่างๆแต่ทีนี้ช่วงนี้ค่ะเขาไปตรวจเจอหย่อมความกดอากาศต่ำต้องจับตาดูนะคะว่าเขาจะพัฒนาเป็นพายุได้หรือไม่อยู่แถวไหนอยู่ยังคงอยู่ไกลประเทศไทยอยู่นะคะตอนนี้อยู่แถวมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะฝั่งขวาของประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะจะพัดเข้ามาเรื่อยๆแต่ทีนี้ต้องดูนะคะว่าลมหนาวที่พัดปกคลุมประเทศไทยจะจัดการกับเจ้าพายุนี้อย่างไรเข้าช่วงไหนหรือสลายตัวไปเลยโอ้ยคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนเหลือเกินนะคะติดตามกันให้ดีส่วนเรื่องของประเทศไทยค่ะเขาบอกว่าเวลาฝนมาเกิดน้ำท่วมขังให้ระวังงูแต่ที่มหาสารคามบอกระวังลิงเด้อจ้าเด้อมหาสารคามเนี่ยฝูงลิงแสมขนสีทองแปดร้อยตัวอพยพจากป่าธรรมชาติหนีน้ำท่วมค่ะ มาหาอาหารที่ด้านหน้าวนอุทยานโกสัมพีอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหลังจากที่พื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่น้ำท่วมสูงเลย สองถึงห้า เมตรนะคะเจ้าหน้าที่อุทยานใช้เชือกผูกกับกำแพงศาลเจ้าเป็นสะพานให้ลิงไต่ไปมาที่เขาไต่ไปมานี่ไม่ใช่สายไฟนะเจ้าหน้าที่ทำให้เขาแต่ก็เตือนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวค่ะและนำอาหารให้ลิงกินเขาบอกระวังรถยนต์และระวังทรัพย์สินเพราะลิงมักจะกัดและดึงชิ้นส่วนรถยนต์ อุ้ยลิงที่นี่ฟันแข็งแรงจริงๆเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะยางกระจกขอบประตูชิ้นส่วนได้รับความเสียหาย ส่วนที่ชัยภูมิค่ะตรวจสอบเรื่องของการสร้างสะพานไม้ข้ามน้ำท่วมกันหน่อยจะต้องสร้างให้ค่ะพระสงฆ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบ้านขามอำเภอจัตุรัสมันท่วมสูงอะค่ะเจ้าอาวาสวัดคลองว่านำชาวบ้านยกตั่งไม้ยกแคร่ไม้ไผ่เอามาต่อกันเป็นสะพานข้ามน้ำชั่วคราวเท่านั้นนะคะความยาวแค่ร้อยเมตรค่ะเพื่อให้พระได้ออกไปบิณฑบาตและให้ชาวบ้านได้เดินเข้าวัดไปทำบุญใกล้แล้วไงใกล้เทศกาลออกพรรษาแล้วนะคะ ขณะที่พื้นที่การเกษตรค่ะตำบลบ้านขามตำบลหนองโดนตำบลกุดน้ำใสจุดนี้น้ำท่วมรอบสองแล้วแม้ตอนนี้จะไม่มีฝนตกลงมาแต่ยังคงมีน้ำบางส่วนที่ไหลจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายและอ่างเก็บน้ำลำคันฉูล้นสปิลเวย์ค่ะมาสมทบกับลำน้ำสาขาที่ไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนอยู่แล้วตอนนี้ค่ะอ่ะใครที่อยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำขังแบบนี้นะคะระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าลมหนาวกำลังจะเข้ามาและจะเริ่มมาเมื่อไหร่จะเริ่มมาช่วงปลายเดือนนี้เอากรมอุตุนิยมเขาบอกนะคะเดี๋ยวรอประกาศนิดนึงนะคะส่วน